สวัสดีค่ะ Naewnae สะสมธนบัตรและเหรียญที่ระลึกค่ะ วันนี้จะพามาชมธนบัตรราคา ห้าร้อย บาท ธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ธนาคารแห่งประเทศไทยจัดพิมพ์ธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และน้อมนำจิตใจของประชาชนชาวไทย ให้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ อันเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติเป็นอเนกประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านศิลปวัฒนธรรมไทยและการพัฒนาคุณภาพชีวิต ภาพประธานด้านหน้า พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ เรามาชมด้านหลังธนบัตรกันนะคะ ภาพประธานด้านหลัง พระฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมาน มีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พร้อมพระราชโอรสและพระราชธิดาเมื่อครั้งทรงพระเยาว์ พระฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ขณะทอดพระเนตรผลงานศิลปาชีพ ตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ ภาพโขนพระราชทานชุดจองถนน ภาพกระเป๋าย่านลิเภา ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพ และภาพพันไม้ในพระนามาภิไธย คัทลียาควีนสิริกิติ์ และกุหลาบควีนสิริกิติ์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ เรามาชมธนบัตรกันนะคะ ด้านหลังของธนบัตรนะคะ ด้านหน้าของธนบัตรค่ะ เราจะมาชมด้านหลังของธนบัตรกันนะคะ ธนบัตรทั้งหมดนะคะ เป็นธนบัตรเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ ทั้งหมดที่เก็บสะสมไว้ มีสิบใบค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ